สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการต้มข้าวโพดให้หวานอร่อยสวยน่าทาน วันนี้แม่ผึ้งก็ได้เป็นข้าวโพดหวานค่ะ เม็ดสวยนะคะ สีก็เหลืองน่าทาน นำมาล้างทำความสะอาดก่อนที่จะนำไปต้มกันจ้า เตรียมน้ำสำหรับทำการต้ม แม่ผึ้งจะใส่น้ำลงไป 2 ลิตรนะคะ เพื่อให้ท่วมข้าวโพดที่เราจะนำไปต้มจ้ะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ประมาณ 4-5 ใบนะคะ เพื่อให้หอม ขยี้ก่อนนะคะ เพื่อให้กลิ่นออกมา เคล็ดลับที่ทำให้ข้าวโพดหวานอร่อยแล้วก็เม็ดสวยเต่งตึงนะคะ แม่ผึ้งจะใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ 2 ช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ หอมใบเตยมากๆเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวโพดที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ลงไปต้มได้เลย สำหรับเวลาที่ใช้ในการต้มข้าวโพดให้อร่อยกำลังพอดีก็ประมาณ 10-15 นาที นี่จ้ะข้าวโพดของเรานะคะ มีทั้งความหวานอร่อยแล้วก็กลิ่นหอมๆของใบเตยด้วย ต้มไปเรื่อยๆเลยจ้ะ กลับหมุนข้าวโพดอีกด้านหนึ่งลงไปนะคะ เพื่อให้ข้าวโพดเนี่ยสุกทั่วถึงกัน แม่ผึ้งต้มประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะได้ข้าวโพดที่สุกกำลังพอดี ถ้าข้าวโพดยังแข็งอยู่ก็สามารถต้มเพิ่มได้อีกประมาณ 5 นาทีนะจ๊ะ ข้าวโพดสีสวยๆค่ะ นี่ค่ะเม็ดทุกเม็ดนะคะ สวยเต่งตึงน่าทาน นำลงไปแช่ในน้ำธรรมดาค่ะ เพื่อค่อยๆลดอุณหภูมินะคะ ทำให้เม็ดของข้าวโพดเนี่ยไม่เหี่ยว สวยแล้วก็น่าทานจ้ะ ส่วนน้ำที่เราต้มข้าวโพดนะคะแม่ผึ้งก็จะใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชา อันนี้ก็จะทำเป็นน้ำเกลือนะคะ เมื่อเวลาเราจะทานเราก็นำข้าวโพดจ้ะจุ่มลงไปในน้ำเกลือก็จะมีความหวานนะคะ แล้วก็มีความเค็มนิดๆ อร่อยกลมกล่อมเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ในการต้มข้าวโพดให้น่าทาน ใครๆก็ทำได้ ทำตามครัวแม่ผึ้งได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งทาง Facebook และก็ YouTube รับชมเคล็ดลับดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยด้วยกันทุกๆวันเลยจ้า